สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านครับวันนี้ผมพาทุกท่านไปทำการไล่วงจรไฟของ Ryuka หรือว่า Ryka คันนี้กันนะครับพี่น้อง FC นะซึ่งรถคันนี้เรารับงานเข้ามานะครับเขาบอกมาแค่ว่าไฟไม่ขึ้นสวิตช์กุญแจสตาร์ทมือไม่ได้แค่นั้นนะครับแต่พอเราทำให้ไฟมาที่สวิตช์กุญแจแล้วสตาร์ทมือได้แล้ว ผลปรากฏว่าไฟไม่ออกหัวเทียนทีนี้เรามาดูในกล่องลังที่เขาใส่อุปกรณ์มาให้เราพบกล่อง CDI 2 กล่องนะครับพี่น้อง FC นะนั่นหมายความว่ารถคันนี้ต้องมีปัญหาระบบจุดระเบิดอย่างแน่นอนดังนั้นผมจะพาทุกท่านไปทำการไล่วงจรจุดระเบิดเพราะว่าไฟไม่ออกหัวเทียนรถสตาร์ทไม่ติดแน่ๆนะครับพี่น้อง FC ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนเลยนะครับว่ารถคันนี้เป็นรถวงจรไฟจุดระเบิดแบบ DC นะครับเรารู้ได้อย่างไรว่าเป็นวงจรจุดระเบิดแบบ DC เราดูจากตรงนี้ ตรงนี้ก็คือแจ็คไฟที่ขึ้นมาจากมัดไฟนะครับมาจากฟินคอยจะมีสายสีเหลือง2เส้นอาจจะเหลือง2เส้นหรือขาว2เส้นนะครับตรงนี้จะเป็นไฟชาร์จนะครับส่วนอีก2เส้นก็จะเป็น pusher แล้วก็สาย ground นะครับถ้าหากว่ารถมีคอยสตาร์ทเป็นวงจร AC จะมีนะครับสายดำแดงขึ้นมาเป็นหลักนะครับถ้ายามาฮ่าเฟสจะมีสายสีน้ำตาลขึ้นมานะครับทุกท่านนะ ทีนี้เรามาเริ่มทำการไล่วงจรไฟนะครับพี่น้อง FC นะการวัด พัชเชอร์คอยล์ นะครับมิเตอร์แต่ละตัวตั้งค่าตั้งย่านวัดไม่เหมือนกันอย่างเช่นตัวนี้เราจะตั้งค่าไปที่การวัดความต่อเนื่องด้วยเสียงเวลาเราวัดเราก็วัดน้ำเงินขาวคู่กันกับเขียวเพราะว่า เรารู้แล้วว่าคู่นี้เป็นสาย พัชเชอร์คอยล์ นะครับตอนนี้เราวัดมาเนี่ยนะครับค่า พัชเชอร์คอยล์ อยู่ที่ 0.03 แบบนี้นะครับนั่นหมายความว่า ค่า พัชเชอร์คอยล์ มันไม่ได้นะครับค่า พัชเชอร์คอยล์ มันต้องอยู่ที่150ขึ้นไปนะครับ150ขึ้นไปนะครับทุกท่านนี่ไม่ว่าเราจะตั้งไปย่านไหนนะครับค่ามันก็ไม่ขึ้นนั่นหมายความว่า พัชเชอร์คอยล์ นะครับเสียนะครับพี่น้องเพราะว่าค่ามันขึ้นมาน้อยนะครับค่ามันขึ้นมาแค่3เองนะครับพี่น้อง FC ปกติต้อง150ขึ้นไปนะครับทุกท่านนะอันนี้น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ไฟไม่ออกหัวเทียนหรือเปล่านะครับทีนี้เรามาวัดไฟนะครับ ไฟเลี้ยงกล่องมาดีนะครับ12โวลต์ 12.85 เลยนะครับ12.85 เลยนะครับก็คือไฟเลี้ยงกล่องเป็นไฟวงจร DC เข้ามาแช่เลี้ยงไว้ที่กล่องนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะทีนี้นะครับ เราก็จะมาเริ่มทำการไล่วงจรไฟนะครับว่าสายไหนมีขาดกันบ้างนะครับทุกท่านตอนนี้นะครับเราพบความผิดปกติอย่างหนึ่งแหละนะครับเดี๋ยวผมจะทำการถอดแจ็ค มัดไฟออกนะครับเพราะว่าเราพบความผิดปกติอย่างหนึ่งอยากให้พี่น้อง FC อย่ากระพริบตาเลยนะครับดูไปพร้อมๆกันตอนนี้เราเอาขั้วกาวนะครับขั้วลบไปสวมเข้ากับสาย พัชเชอร์คอยล์ แล้วทีนี้ผมจะไล่จิ้มนะครับเห็นไหม ฟังจากเสียงนะครับพี่น้อง FC ให้พี่น้องเน้นฟังเสียงด้วยนะครับ สาย พัชเชอร์คอยล์ นะครับมันต่อเนื่องกันนะครับมันต่อเนื่องกันก็จริงนะครับแต่นะครับ สาย พัชเชอร์คอยล์ ตรงนี้นะครับสายนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับ มันไม่ควรจะต่อไปถึงสายวงจรอื่นนะครับพี่น้อง FC นะให้ดูดีๆนะตรงนี้ยังเป็นสาย flusher อยู่นะทีนี้นะครับผมก็จะเอานะครับมิเตอร์จิ้มไปสายอื่นไปจิ้มไปขั้วอื่นนะให้พี่น้องเน้นฟังเสียงไปด้วยนะครับ นี่นะครับไม่ว่าเราจะจิ้มไปสายไหนนะครับไม่ว่าเราจะจิ้มไปรูไหนนะครับมันก็จะมีเสียงดังในลักษณะแบบนี้นะครับทุกท่านนะนั่นหมายความว่านะครับมันมีไฟลงกาวหรือเปล่าหรือว่ามีจุดไหนที่มันช็อตเชื่อมต่อถึงกันเพราะว่าสายไฟที่เห็นอยู่หน้ากล่องตรงนี้เป็นสายไฟหน้ากล่องนะ
มันไปต่อกับดำเหลืองได้ไง
มันเชื่อมต่อกันถึงมันเชื่อมต่อถึงกันหมดเลยนะครับมันผิดปกติแล้วนะครับเพราะว่าเท่าที่เราทำรถมานะครับสาย พัชเชอร์คอยล์ มันจะไม่เชื่อมโยงกับสายอื่นนะครับสายกาวก็ไม่เชื่อมโยงกันกับสายอื่นนะครับพี่น้อง FC นะแต่ละสายมันจะไม่เชื่อมโยงถึงกันเลยนะครับแต่ในรถคันนี้นะครับสายมันเชื่อมโยงถึงกันมันเป็นเพราะอะไรนะครับนี่นะครับเห็นไหมมันเชื่อมโยงถึงกันหมดมันจะมีเสียงเตือน ถึงกันหมดทุกเส้นเลยนะครับมันมีความผิดปกติอยู่ตรงนี้นะครับนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้กล่อง CDI เสียหรือเปล่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ พรัชเชอร์คอยล์ เสียหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะนี่ก็คือปัญหาที่เราได้เจอนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ นี่แหละนะครับงานแก้นะครับเขาทำมาก่อนเขายังหาไม่เจอแก้ไม่จบนะครับเรามาทีหลังเนี่ยโอ้โหวุ่นวายกันเลยนะครับเนี่ยมันเชื่อมโยงไป ทุกเส้นเลยนะครับมันผิดปกติแล้วนะครับถ้าว่าใครเป็นช่างก็จะรู้ดีว่าสาย พัชเชอร์คอยล์ นะครับถ้าเราถอดแจ็คออกปั๊บเนี่ยมันจะไม่เชื่อมโยงกับสายใดๆทั้งสิ้นนะครับ พัชเชอร์คอยล์ มันจะต้องยิงมาที่กล่องนะครับเป็นสายเส้นเดียวยาวมาที่กล่องเลยนะครับแต่ทีนี้มันไปเชื่อมโยงกับสายอื่นได้อย่างไรทั้งที่ มันแค่คืบเดียวเอง เห็นไหมนะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับทีนี้ เมื่อมันคาใจนะครับว่าสายสี น้ำเงินแถบขาวนะครับมันเป็นสาย flusher จริงไหมเราก็ถอดออกมาเช็คเลยนะครับเนี่ยสาย flusher น้ำเงินขาวนะครับน้ำเงินขอบแถบขาวนะครับเราก็ถอดออกมาเช็คแล้วนะครับมันก็ถูกต้องนะครับพี่น้อง FC flusher ออกจากตรงนี้มันก็ต้องไปที่กล่องเลยนะครับแล้วมันไปเชื่อมโยงกับสายอื่นได้อย่างไรนะครับแจ็คก็ดีนะครับพี่น้อง FC สายไฟก็เดิมนะครับนี่นะครับทีนี้เราก็เลยได้ทำการวายสายออกมานะครับเราวายสายออกมาเพื่อที่จะหาจุดเชื่อมโยงนะครับเรามาไล่วงจรไฟกันดูนะทีนี้วงจรไฟนี่เห็นไหมสายสีน้ำเงินขาวนะครับมันขึ้นมานี่มันขึ้นมาตรงนี้นะอ้าวน้ำเงินขาวมันไปสิ้นสุดอยู่ที่สวิตช์แฮนด์นะครับ นะครับพี่น้อง FC ท่านใดเคยเห็นหรือเปล่าว่า สาย พรัชเชอร์คอยล์ นะครับมันมาสิ้นสุดอยู่ที่สวิตช์แฮนด์นะครับนี่นะครับมันมาสิ้นสุดอยู่ที่สวิตช์แฮนด์เปิดไฟแฟลชให้แล้วนี่เห็นไหมสายสีน้ำเงินอยู่ตรงกลางเลยนะด้านล่างตรงกลางเลยน้ำเงินแถบขาวนะครับ สาย พรัชเชอร์คอยล์ มันมาเชื่อมโยงกันนะครับกับวงจรไฟ DC นะครับ ทีนี้นะครับมันก็เกิดเป็นคำถามเกิดเป็นประเด็นขึ้นมาคาใจอีกแหละนะครับว่า ไฟ พรัชเชอร์คอยล์ มันเป็น ไฟ AC แต่ไฟสวิตช์ตรงนี้นะครับมันเป็นสวิตช์ไฟหรี่นะครับไฟหรี่ไฟเรือนไม้มันเป็นไฟ DC เป็นไฟจากแบตเตอรี่แล้วเขาเอามาบวกกันทำไม นะครับนี่ก็คือข้อสงสัยนะครับนี่แหละเป็นเหตุผลที่ทำให้ เราวัดค่าไฟแล้ววัดความต่อเนื่องของสายไฟมันเชื่อมโยงมันต่อเนื่องถึงกันหมดเพราะว่ามันมาเชื่อมโยงอยู่ตรงนี้ นะครับผมก็ไม่รู้หรอกว่าทำไมเขาถึงต้องเอาไฟ DC มาบวกกับ AC นะครับแต่ที่แน่ๆสายไฟเส้นนี้เราทำการวัดไฟแล้วมันมีไฟ DC วิ่งมาประมาณ1โวลต์ มีไฟ DC วิ่งมาประมาณ1โวลต์แล้วทีนี้มันก็คาใจอีกว่าตัวไหนเป็นตัวต้านทานไว้ทำไมมันมาแค่โวลต์เดียว ทำไมมันไม่มา12โวลต์13โวลต์เลยนี่แหละตรงที่คาใจสวิตช์มันก็ไม่มีอะไรเมื่อกี้นะครับสวิตช์ผมก็ถอดล้างอย่างดีมันก็ไม่มีอะไรมันก็สวิตช์ธรรมดา <laughs> ไม่มีตัวต้านทานเลยนะครับพี่น้อง FC นะส่วนสายเหลืองดำนะครับเป็นสายสวิตช์ run off ไม่ต้องตกใจนะครับพี่น้อง FC เราเข้าใจอยู่แต่ว่าไอ้ที่ไม่เข้าใจก็คือเนี่ยไอ้สายสี น้ำเงินขาวสายของ พรัชเชอร์คอยล์ มันเอามาบวกกันทำไมกับไฟ DC นะครับอันนี้แหละผมคาใจอยู่ใครมีข้อมูลใครมีความรู้ใครมีคู่มือซ่อมอธิบายด้วยนะครับพี่น้อง FC ผมรอฟังอยู่นะ งงเลยผมก็งงเลยเนี่ยนะครับนี่แหละเป็นเหตุผลที่ว่าเราวัดไปวงจรไหนสายไฟมันก็เชื่อมโยงถึงกันหมดเพราะว่า AC กับ DC มันบวกกันอยู่ที่สวิตช์แฮนด์ข้างขวานั่นเองนะครับสำหรับ Ryka ส่วนตัวนี้นะครับเป็นสวิตช์ run off สวิตช์ run off เนี่ยสีสายไฟตรงนี้เป็นสีดำขาวนะครับแต่ มันไปเชื่อมโยงกันกับสายสีเหลืองดำนะครับพี่น้อง FC นะก็ไม่เป็นไรนะครับส่วนตรงนี้เป็นสายสวิตช์กุญแจ2เส้นนะครับไฟมาส้มหรือแดงนี่แหละนะสายมันอาจจะซีดนะแล้วก็ออกดำนะครับทุกท่านนะอันนี้นะครับเป็นเรื่องปกติธรรมดาของสายไฟที่มันซีดนะครับทุกท่านเห็นไหมนะครับในรถแต่ละคันที่เราเจอปัญหาเราก็ไล่ปัญหานะครับพยายามหาปัญหาให้เจอแล้วก็เอามาเล่าสู่พี่น้อง FC ได้ฟังกันนะครับ รถรุ่นนี้1กล่อง CDI 2 คอยหัวเทียนนะครับพี่น้อง FC ต้องบอกไว้ก่อนนะทีนี้นะครับเมื่อ เรานะครับทำการไล่วงจรไฟเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับอันนี้2คอยหัวเทียนนะ นะครับเดี๋ยวผมจะทำการนะครับเช็คให้ดูนะครับว่าที่เราไล่วงจรไฟมานี้นะครับ เราเจอปัญหาแล้วนะครับเราจะทำให้ไฟออกคอยหัวเทียนนะครับเดี๋ยวจะทำให้พี่น้อง FC ได้ดูนะครับเพราะว่าตรงนี้เราสันนิษฐานว่าพัชเชอร์คอยเสียนะครับพัชเชอร์คอยเสียนะครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับอันนี้เราใช้พัชเชอร์คอยตัวใหม่นะครับมาต่อพ่วงเข้าไปกับวงจรนะครับแล้วเราก็เอาพัชเชอร์คอยไปแตะโครงเหล็กนะครับมันก็เลยได้เป็นไฟออกมาแบบนี้ อย่างนี้เลยนะครับพี่น้อง FC เอาละนะครับในคลิปนี้ก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ในคลิปต่อๆไปก็ยังคงมีการไล่วงจรไฟอีกหลายๆคลิปเลยนะครับทุกท่าน